สวัสดีค่ะ อยู่ทะเลนะคะเพื่อนๆ เรือนะคะ เห็นเรือไหมคะ เรือนะคะ เรือใหญ่พี่น้อง ตรงนี้นะคะ โอ้ย เก็บผักพี่น้อง เก็บผัก เก็บผัก เก็บผักค่ะพี่น้อง เล็มผักก่อน เล็มผักบรอกโคลีทะเลพี่น้อง เล็ม อยู่ตรงนี้นะคะ เก็บผัก เก็บผัก <laughs> บรอกโคลี เอากินกับข้าวปุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ เอากินกับข้าวปุ้นก่อนนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ พี่น้อง ทะเล ทะเล เรือใหญ่ ข้ามฟากพี่น้อง หอยหยัง พี่น้อง บ่มีเลย ไม่มีเลยนะคะ เบิดแล้วพี่น้อง บ่ทันเพิ่น ไปตาดีแต่ มา ใช้เดินพี่บ่เห็น เนี่ย โอ้ เดี๋ยวเอาหนวดมาขึ้นพี่น้อง โอ้ โอ้
ไปอยากไปมาสอนกุ้งนะ กินกุ้งเต้นนะพี่
โอ้ อยู่หม่องสิเตะ พี่น้อง กินกับข้าวปุ้นก่อนพี่น้อง หิวก็อยากข้าวปุ้น หาปัญหาเฮา <laughs> หาปัญหาเฮาพี่น้องเอ้ย โอเคนะคะ ใบนี้ก็เอา เอา โอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ย ดูนะคะ อยู่ทะเลนะคะ วันนี้อยู่ทะเลนะคะ พี่น้อง
เขาเจ้าเก็บออกกันออกนะ
มา นี่ไปมากก็สิได้กินนี่ดอกไป มา นี่บ่ เพราะว่ามันอยาก เออ ไปค่อยๆย่าง ค่อยๆแค่ เอาหลานชายเด้อ วินแดดเนาะ วินเนาะ พี่ก็ว่าซั่นล่ะ พี่เริ่มตาลายเนี่ยเหรอ หาไปฮอดหั่นก็สิแม่นกันไปก่อนมันได้บ่ไป
เบิ่งกวางตุ้งบ่ ย่างลงไปนี่
ไป กวางตุ้งเป็นไดนอน
กวางตุ้งดอกเหลืองๆแหม
อ๋อ
พี่กินเป็นบ่
บ่ พี่ เบิ่งกัน กวางตุ้งแบบใด เดี๋ยว เป็นอันผักลิบบ่
ต้นสีเขียวดอก
โอ้
ดอก
อ๋อ บ่ เอาแต่ตัว เอาแต่ใบนี่ก็พอแล้วไป มันคงแดดๆเหรอ เดี๋ยวหาแถวนี้ก็นั่งถ่าก่อน เอ้ย สวยไหมคะ สวยไหมคะ ประเทศนอร์เวย์นะคะเพื่อนๆ อยู่ตรงนี้นะคะ นั่งถ่ายหันละเดี๋ยว พี่น้อง ค่ะ บ่มีพี่น้อง คนเก็บหมดแล้ว ไม่มีเลย ต้นใดก็คนเก็บหมดแล้วพี่น้อง บ่ทันคนดอกพี่น้อง หาเก็บผักบรอกโคลีทะเลบ่ทันคนดอก คนเก็บหมดแล้วนะคะ โอ้ย คนเก็บไปเบิด พอแล้ว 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 ขึ้นบ้านดีกว่า เข้าบ้านดีกว่าเรา บ่ทันคนพี่น้อง ปีนี้บ่ดกบ่หลายดอก โอเคนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ เก็บผัก แต่ผักอีหยัง ผักใบกระเทียมใบหญ้าเก็บเบิด ไม่ได้เห็นหน้าแล้วพาคิดถึง พี่น้อง บ่ทัน เขากินไปหมด โอ้ โอเคนะคะ โอเคพี่น้อง บ๊ายบาย เพื่อนๆ เพื่อนๆ ทักทายเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ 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 โอเคนะคะ บ๊ายบาย ตรงนี้นะคะ ประเทศนอร์เวย์นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย นอร์เวย์นะคะ คิดถึงนะคะ ไทยแลนด์ บ๊ายบาย